ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง ชาวโลกสุขุสุคนนะครับเด้อครับมามื้อนี้อาจารย์ นะครับเป็นคืนวันที่15นะครับ มื้ออื่นก็เป็นมื้อที่เฮาสิได้รับทรัพย์เด้อพ่อพี่น้องเอานิมนต์เด้อปู่เอ้ย3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อจังใดก็ให้ออกตัวว่านี่ เด้อปู่เอ้ยตัวปู่เขียนให้419 419 419ให้ออกข้างล่างออก72เด้อปู่เอ้ย72เด้อ ให้ออก72เด้อจังใดก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล คันโชคดี3ตัวตรงๆอีหลีผู้ขาก็แห้งสีบวงสรวงอันยิ่งใหญ่ให้ได้อยู่ได้กิน ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อปู่เอ้ย นิมนต์เด้อปู่ เอานิมนต์เด้อนิมนต์ปู่เงินเด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศลปู่เงินญาทองปู่ขุนอินประมูล ปู่8ศอกปู่นันตลาดปู่มุจลินขอ3ตัวตรงๆเด้อ3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆงวดวันที่16วันเสาร์กันยายน2566เด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อปู่เด้อจังใดก็เด้อ ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้ออ้าวพ่อพี่น้องนะครับเด้อครับ งวดนั้นอาจารย์ก็ได้เสียง914อาจารย์ก็ฝันว่า เขาเอากล้วยมาให้2ตัวเด้อพ่อพี่น้องเอากล้วยมาให้2ตัวเลข914นี่ก็ได้กินข้าวพร้อม ฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้องสุขุสุคนนะครับเด้อก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุคน ครับ ก็มีอีก ต่องวดเด้อพ่อพี่น้องนะครับ นี่ก็คือต่องวดครับพ่อพี่น้องต่องวด อาจารย์ก็ฝันต่องวดอาจารย์ก็ได้89ครับ89นะครับ89อาจารย์ก็มาตีไว้แล้วก็769 709ครับพ่อพี่น้อง709อันนี้ก็เป็นต่องวดพ่อพี่น้องงวดวันที่16กย66ก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้อง ชาวโลกสุขุสุคน เอาผู้ใด มักชอบก็จัดไปเด้อพ่อพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางนะครับ หวยปู่8ศอกเพิ่นก็เขียนให้4 19 872ครับ872ครับพ่อพี่น้อง872 287ครับ กลับไปกลับมาเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เอาควายมาให้อาจารย์2ตัวอาจารย์เลยตี4 84เด้อพ่อพี่น้อง84 84ครับ อันหนึ่งก็อย่าลืม92เด้อพ่อพี่น้อง92 91ก็อย่าลืมเด้อครับพ่อพี่น้อง จังใดก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคนครับ อาจารย์ก็ดีใจภูมิใจเด้อเพราะอาจารย์ซื้อหวยบ่ได้ ครับ ที่แรกอาจารย์ก็ฝันดีพ่อพี่น้องนะครับฝันดี ฝันตองวดก็ฝันเห็นหลวงพ่อเพิ่นเข้ามาหาก็ได้ตีไว้อยู่7ตีไว้อยู่72เพิ่นถือศีล227ข้ออาจารย์ก็ตีไว้ ครับนะครับต่อมากะ นะครับมื้อนั้น ไป ตรงจุดธูป ที่ เขต จังหวัดหนองคาย ริมแม่น้ำโขงเด้อพ่อพี่น้องก็ได้อยู่709ขันเบิ่งจังหนึ่งก็สิเป็น9339ล่ะพ่อพี่น้องนะครับ ครับนี่ครับ แล้วก็ กล้วยเพิ่นให้ เพิ่นเอามาให้2ตัวก็มอบให้แม่ แม่ก็อายุเพิ่นได้96ปีเข้า97ปีพ่อพี่น้องอาจารย์ก็ตีไว้นะครับเด้อเพื่อเป็น บุญเป็นกุศลกับพ่อพี่น้องนะครับ นะครับอันนี้ก็ปู่เพิ่นก็ได้เขียนให้เมื่อคืนนี่ก็เป็น4 19ครับ419กับ872เฮาก็เบิ่งเอาเนาะครับพ่อพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นได้เขียนให้นะครับพ่อพี่น้อง นะครับอันนี้อาจารย์ก็ตีไว้คลิปนี้ก็ฝากสุขุสุขคนนะครับเด้อจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวย ให้เงินไหลน่องทองไหลมาอ้าวจุดธูปขอเพิ่นเด้อ16ดอก16ชั้นฟ้า15ชั้นดินขอเราเทพเทวดาเพิ่นสิได้ปลดหนี้ปลดสินให้เฮา ครับ อาจารย์ก็ฝันดีครับ คืนก็ฝันว่าไปงุ้มปลาขาวได้2ตัวครับได้ปลา2ตัวพ่อพี่น้อง ได้ปลาอยู่2ตัว ก็ได้กินข้าวผัด2จานครับก็งวดนี้ก็ฝันดีทั้งได้กิน นะครับพองวดที่แล้วอาจารย์ก็ฝันว่า นะครับได้กินนมจีนก็แตกบนแตกล่างครับ แตกบนแตกล่างพ่อพี่น้องอาจารย์ก็ปล่อยไปงวดที่แล้วก็78 91ก็ถือว่าแตกบนแตกล่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับงวดนี้อาจารย์ก็มั่นใจเพราะว่าอาจารย์ได้กลับมา วัดป่าปัญญาธรรมนะครับ ได้กลับมาวัดป่าปัญญาธรรมเพิ่นก็ให้มา เอาของดีอยู่ที่วัดนะครับเพิ่นว่าไว้ถ่าแล้วมากับเป็นเรื่องจริงครับเต่าตายพายเต่าเพก เพิ่นมาตายอยู่กงโจรจงกรมนี่อาจารย์ก็ได้เฮ็ดบุญให้เพิ่น นิมนต์ครูบาอาจารย์มาฉันก๋วยเตี๋ยวฉันข้าว อยู่ในป่าช้า อยู่กุฏ ป่าชะป่าซาพี่ละครับ วัดป่าปัญญาธรรมบ้านโคกล่ามตำบลบุงแก้วอำเภอโนนสะอาดพ่อพี่น้อง ที่อาจารย์ก็เคยมาอยู่ตรงนี้ทางเดินจงกรมตรงนี้ก็ถูกรางวัลที่2พุ่นแล้วพ่อพี่น้องนะครับได้มาอยู่ได้มาเฮ็ดมาสร้าง ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญครับ เราเทพเทวดาเพิ่นก็มาลอยล่องเด้อพ่อพี่น้องฝนก็ตกเบิดมือเบิดคืนพ่อพี่น้อง นะครับ ฝนก็ตกเบิดมือเบิดคืนครับ อันนี้ก็เป็นหวยปู่เพิ่นเขียนให้ครับพ่อพี่น้องมันก็เขียนให้ เมื่อคืนนี่เป็นอาจารย์บวงสรวงว่าจังไดก็คืนนี้กันเพิ่นมาย้ำอีกเด้อพ่อพี่น้อง เพิ่นมาย้ำให้อีกก็สิได้ให้พ่อพี่น้องนะครับก็สิได้ บอกพ่อพี่น้องนะครับเด้อกันเพิ่นได้มาย้ำให้ ครับ อาจารย์ก็ อันนี้ก็เป็นหวยปู่8ศอกพ่อพี่น้องนะครับ หวยปู่8ศอกคืนบวงสรวงพ่อพี่น้องคืนบวงสรวง ครับคืนบวงสรวงเด้อพ่อพี่น้องเพิ่นเขียนให้419ครับ419กับ287เท่ากับตัดเสือนะครับเด้อนี่อาจารย์ก็แปลไว้ให้ว่า82 72 92อันนี้ก็976นะครับพ่อพี่น้องนะครับ นี่แหละครับ นี่ก็เป็นคืน บวงสรวง วันที่14ครับวันที่14ขอโชคลาภเหล่าเทพเทวดาปู่8ศอกปู่ขุนอินประมูล ปู่เงินญาทองเพิ่นอยู่นี่นะครับเด้ออยู่ในวัดป่าช้าปัญญาธรรมนะครับ ครับนะอาจารย์เคยมาอยู่นี่ก็เคยปลดหนี้ปลดสินเพิ่นได้ปลดให้ นะครับ ถือจริงๆได้จริงๆครับเป็นบ้านเกิดอาจารย์สมหวังเอง นะครับหนีไป10 กว่าปีก็ได้กลับมาอยู่เด้อพ่อพี่น้องนะครับ สิได้มาสร้างมาแปลง อยู่ณสถานที่ตรงนี้นะครับ จังใดก็ฝากพ่อพี่น้องไว้นะครับเด้อครับมื้ออื่นเช้าเป็นจังใดเพิ่นมาย้ำตัวใดก็สิได้ ให้พ่อพี่น้องอีกเทียหนึ่งตอนนี้อาจารย์ก็ อยู่ตรงที่บวงสรวงนั่งภาวนาขอโชคลาภกับเพิ่นอยู่นี่เราเทพเทวดา เบิ่งดูพ่อพี่น้องเพิ่นก็มาลอยล่องเบิ่งดูครับสีแดงๆนี่ครับสีนี่แหละครับ นี่คือเป็นแสงเทพแสงธรรม แสงเทวดาเพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง ล่มคักเทียนก็ล่มคักเด้อพ่อพี่น้อง ครับจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเด้อเงินไหลนองทองไหลมา ฝากพ่อพี่น้องนะครับ สมหวังพารวยนะครับเด้ออาจารย์สมหวังปู่8ศอกพารวย ไก่ มื้ออื่นวันที่16กย2566ให้รวยกันทั่วหน้าทั่วตาเด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อก็ขอให้โชคดีรวยรวยเงินไหลนองทองไหลมา ครับ วันหน้าก็เจอกันไหมนะครับเด้อโชคดีโชคดีแตกบนแตกล่าง รวยทั้งบนทั้งล่างนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านสาธุสาธุรวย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 